กำนัน ฆ่าพระคำอินจำได้ไหม ทำใจดีๆไว้ เดี๋ยวข้าจะพาไปอนามัยเอง
ก็ไม่รอดแล้ว ไม่ต้อง เอาทองนี้ไป ช่วยเลี้ยงแววดาว เติบโตอย่างสุจริต พ้น จากคนชั่ว
ฉันจะแก้แค้นให้เสือหานแทนกำนันเอง
ไม่ใช่ เสือหา ไม่
กำนัน ไปสู่สุคติเถอะ
เฉพาะเราสามคนยังเอาตัวไม่รอดเลย แถมไม่เด็กไปด้วยเนี่ย ก็ยิ่งเป็นภาระ
ฉันจะดูแลเด็กคนนี้เอง ให้เอาไปด้วยเถอะนะลุง
ในโลกเนี่ยนะ ไม่มีเหตุบังเอิญ คนเราจะมาพบกันได้ ก็ต้องมีวิบากกรรมร่วมกัน ปล่อยให้เป็นไปตามกรรมลิขิตเถอะ
เอา ไปไหนก็ไปกัน ว่าแต่จะไปไหนเนี่ยสิ
แผ่นดินเนี่ย มันกว้างใหญ่นะ แต่ยังมีผู้คนอีกมากที่ยังต้องการความถูกต้อง เราจะรวบรวมคนเหล่านั้น ไปสร้างอาณาจักรใหม่
ฉันจะทวงคืนความยุติธรรมให้ดวงวิญญาณทุกดวงที่ถูกรังแก
พ่อแม่แววตายเพราะถูกโจรฆ่า แล้วโจร ก็เก็บแววมาเลี้ยง
มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะแวว พี่เป็นโจร เพื่อทวงความยุติธรรมให้คนดีที่ถูกข่มเหงรังแก ช่วยเหลือคนจน ที่ถูกพวกนายทุนมันขูดรีดเอาเปรียบ
เจ๊แรม พี่สุข ลุงมหา ลุงจ๋า ทุกคนเป็นโจร
แวว แววฟังพี่ให้ดีนะ ไม่ว่าพี่จะเป็นใคร พี่ก็คือพี่ชาย ที่รัก และหวังดีกับแวว พี่ถึงอยากให้เธอไปเรียนที่กรุงเทพ ให้เธอมีอนาคตที่ดี เธอไม่จำเป็นต้องมารับรู้เรื่องที่เสือเดชทำอีก
แต่แววรู้แล้ว ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แววแค่คิดว่าที่ผ่านมา แววอยู่ท่ามกลางคนที่หน้าไหว้หลังหลอกมาตลอด และตอนนี้ แววก็ทุเล่ตัวเองเต็มทนแล้ว
แวว
แววขอคืนทุกอย่างให้กับพี่ บุญคุณทั้งหมด แววขอทดแทนในชาติหน้า
แวว แวว
สุดแรงหัวใจ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ